วันนี้จะมาสอนโมรถนะครับ หัวข้อในวันนี้ก็คือการ ต่อไฟเบรกนะครับ ต่อไฟเบรก การต่อไฟเบรกนั้นนะครับ เราไม่จำเป็นต้องซื้อสวิตช์อะไรทั้งสิ้นนะครับ ในรถจักรยานไฟฟ้านะครับ สิ่ง คือที่ตัวสายโลเบรกเนี่ยครับเนี่ย เราสามารถนำมาเป็นเขาเรียกอะไร สวิตช์ได้ เพราะว่าที่ตัวตรงเนี้ย เวลาเรากำเบรกนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยสายโลเบรกจะมีสวิตช์แต๊กๆอยู่ลองดูทำจะได้ยินเสียงนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดู ได้ยินเสียงไหมฮะ กิ๊กแก๊กกิ๊กแก๊กเนี่ยอันนี้นะครับ เราจะใช้นี้เป็นสวิตช์นะครับ วิธีการไล่วงจรนะครับ ก็ สาย คือเราไล่นะครับ เราดูนะฮะ สายที่มานะครับเนี่ยนี่คือ2เส้นนี้คือผมทดสอบให้ดูนะครับ สองเส้นเนี้ย เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ นี่มาจากสายเบรกนะครับ สายเส้นนี้นะครับ เราไล่มานะครับ มาจนเจอ มันต่อเข้าที่สีม่วงถูกไหมครับ สีม่วงนะฮะ ให้เราจำไว้ว่าเส้นสีม่วงนี่เราจะใช้เป็นเหมือน สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ข้อควรระวังนะครับ สายที่เป็นลบ นะครับ อย่าไปต่อรวมกันกับสายลบของแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวมันจะระเบิดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราจะให้ตัวเบรกตัวนี้เป็นเพียงแค่สวิตช์นะครับ ไม่ต้องส่งสัญญาณไปที่กล่องปกติมันจะต่อเข้ากล่อง แต่ตอนนี้เราจะทำมันเป็นเพียงแค่สะพานไฟ ดังนั้นสายลบ มันจะมีบวกกับลบถูกไหมครับ บวกกับลบเนี่ย สายลบตัวเนี้ย มันก็จะมีหน้าที่นำไฟ ไปที่ไฟเบรกนะครับ อย่างนี้ผมไล่อย่างนี้อาจจะงง ไฟขั้วบวกนะครับ จากแบตเตอรี่เราจะต่อตรงมาเลยนะครับ ต่อเสร็จปั๊บ ต้องไปที่ตัวขั้วก่อน ไฟบวกที่มาจากแบตเตอรี่คือเส้นนี้นะครับ มาตรงๆเลย หลังจากนั้น อันนี้ผมทดสอบนะครับ เราจะจ้ำอันนี้ผมใช้สายแลนก็ได้ เราจะจ้ำจากไฟบวกตัวนี้นะครับ ไปนะครับ ไปจนถึง เข้าสายสีดำของ กั้น เบรกนะครับ ทีนี้อย่าลืมนะครับว่าเส้นนี้คือไฟบวกนะครับแต่อย่าไปหลงกับสีมัน แต่ สีมันเป็นสีดำก็จริง แต่ว่าไฟที่อยู่เข้ามาในนี้เป็นไฟบวก 48 โวลต์นะครับ ทีนี้ พอมันเข้ามาใช่ไหมครับ ไฟบวกตัวนี้ ก็จะวิ่งเข้าเส้นสีดำนี้ ไปผ่านเข้ามาในสวิตช์ เมื่อเรากำเบรกสวิตช์ตัวนี้จะทำงาน พอทำงานก็เหมือนสะพานไฟครับสะพานไฟทำงานปุ๊บ ไฟบวกที่คาอยู่ตรงนี้มันก็จะวิ่งออกมา กลับมาที่เส้นสี แดง จากแดงไฟตอนนี้ก็ยังเป็นบวกนะครับ เส้นนี้จะเป็นบวกทั้งสองเส้นเนี่ยนี่คือบวก 48 โวลต์หมดเลย บวกตัวนี้ก็จะวิ่งมาที่เส้นสีม่วง เส้นสีม่วงเนี่ยครับเห็นไหมครับ เส้นสีม่วงเราก็กลับมาตรงนี้ กลับมาที่เส้นสีม่วงของสายตรงนี้ ตอนนี้ไฟที่วิ่งมา ผ่านจากการกำเบรกถ้าไม่กำเบรกไฟก็จะไม่มาถึงนี่ครับพอกำเบรกปุ๊บไฟก็จะมา 48 โวลต์แล้วนี่ก็คือเส้นสีน้ำเงินนี่คือไฟเบรกเดี๋ยวผมทดสอบให้ดู ไฟเบรกนี่ผมโมเองนะครับ ติดกับของเก่าแล้วก็ไฟเลี้ยวผมก็โมเองเหมือนกันเดี๋ยวค่อยทำให้ดูอันนี้ผมโมไฟเลี้ยวเองแต่ว่าตอนนี้รอรีเลย์เดี๋ยวต้องไปซื้อรีเลย์12 โวลต์นะครับ อันนี้ผมต่ออันนี้คือการทดสอบก่อนนะครับ ทดสอบอันนี้ผมใส่เอาไฟเลี้ยวของรถยนต์นะครับขั้ว อะไรสักอย่างเนี่ย12 โวลต์มาใส่ในโคมเก่าของมัน แล้วก็อันนี้เป็นผมซื้อมาจาก Lazada เพราะว่าไฟเลี้ยวตรงนี้มันจะไม่ค่อยสว่าง ผมเลยโม 12 โวลต์ไฟเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวจะต่อให้ดูว่าสว่างแค่ไหนเดี๋ยวจะต้องรอรีเลย์ให้มันกระพริบ เดี๋ยวผมจะทำไฟเบรกก่อนเมื่อกำเบรกไฟเบรกจะติดไฟหรี่มันติดอยู่แล้วครับเพราะเราต่อตรงกับตัวแบตเตอรี่แต่ไฟเบรกเนี่ยทำยังไงให้มันกำติดปล่อยดับนะครับ เราก็กลับมาที่วงจรของเราเหมือนเดิม ไฟบวกจะวิ่งจากนี่นะครับ วิ่งเข้ามาที่สายสีน้ำเงินของ หลอดไฟ ดูนะครับนี่ฮะ นะครับนี่เข้าโคมไฟตัวนี้นะครับ สายสีน้ำเงินตอนนี้ก็จะได้ไฟบวกถูกไหมครับ สายไฟบวกเสร็จปั๊บก็จะทำให้หลอดไฟติด แล้วก็วิ่งกลับมาที่ ไฟลบ นี่นะครับแล้วกลับแบตเตอรี่ก็ครบวงจรนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูเดี๋ยวจะลองกำเบรกให้ดูนะครับ เราจะเปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ทีนี้ เนื่องจากว่าผมยังไม่ได้ต่อขั้วแบตตอนทำงานเราจะต้องถอดขั้วแบตทุกครั้งไม่งั้นระเบิดนะครับบางทีเราอาจจะพลาดไปเขี่ยพินเขี่ยอะไรนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อขั้วแบตนิดนึง โอเคผมต่อขั้วแบตเรียบร้อยนะครับก่อนทำงานเราต้องถอดขั้วแบตนะครับ แต่ว่าพอเราจะทดสอบเราก็จะต่อขั้วแบตกลับเข้าไปนะครับตอนนี้เรามาดูนะครับว่ากำเบรกแล้วไฟจะติดไหมตอนนี้ไฟหน้าปัดติดนะผมไม่ได้เปิดไฟหน้านะครับอันนี้ผมเปิดไฟหรี่ก่อนนะครับ ไฟหรี่นี่จะติดพร้อมกับไฟหน้านะครับ ทีนี้เราจะลองกำเบรกนะครับ เห็นไหมฮะ แสงอาจจะเข้มนิดนึง ประมาณนี้ได้นะ อันนี้คือไฟหรี่นะครับพอเรากำเบรกปุ๊บไฟติดไหมครับ นะ กำเบรกสองฝั่งได้หมดครับ ผมจะถ่ายอย่างนี้ดีกว่าถ่ายมุมไกลๆอันนี้คือพอเราเปิดไฟหน้ามันก็จะติดไฟหรี่ใช่ไหมครับ ทีนี้เรากำเบรก เห็นไหมฮะ กำเบรกพร้อมกันมันก็จะติดนะครับไม่ต้องซื้อตัวสวิตช์อะไรทั้งสิ้น นะครับ นะฮะติดสองข้างปกตินะครับ โอเค ทีนี้เราก็มีไฟเบรกกับไฟหรี่เรียบร้อยนะครับ ไฟหรี่นี้มันต่อไม่ยากครับ ไฟหรี่นี้ต่อเข้ากับตัวแบตเตอรี่โดยตรงเลยนะครับ เนี่ยไหมมีไฟเบรกแล้วปุ๊บ เท่มากนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวต่อไฟเลี้ยว แต่ไฟเลี้ยวนี่เราต้องใช้รีเลย์ 12 โวลต์นะครับ ก่อนจะใช้รีเลย์ 12 โวลต์เราก็ต้องมีกล่องตัวนี้ กล่องแปลงไฟนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองต่อไฟเลี้ยวให้ดู ว่าไฟเลี้ยวคร่าวๆแต่ยังไม่ได้ทำให้มันเป็นกระพริบนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ ผมขอปิดก่อน โอเคนะ เดี๋ยวผมต่อไฟเลี้ยวแป๊บหนึ่ง มันจะสว่างค่อนข้างจะสว่าง อันนี้คือไฟเลี้ยวนี่ผมโมเข้าไปนะครับ เป็นหลอด 12 โวลต์ ชัดเจนแน่นอนครับ เนี่ยฮะ ชัดเจนแน่นอนครับ ยิ่งกว่าชัดเลย เพราะว่าแต่ว่าต้องต่อผ่านกล่องแปลงไฟเป็น 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไปเดี๋ยวจะมาบอกนะครับ ต้องมีรีเลย์1ตัว วงจรก็คล้ายๆกันกับการทำไฟเบรกนะครับ แต่รีเลย์จะเป็นตัวตัด ติดต่อติดอะไรเงี้ยให้มันกระพริบนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สอนทำไฟเบรกกับไฟหรี่แล้วนะครับ ขอบคุณครับ